นี่นะโค้ก
Ja,
หนูเอาแก้ว
ja.
ขอบคุณค่ะ
Ja,
สวัสดีจ้า วันนี้ รวมญาติมากินพิซซ่านะคะ
เอาค่ะน้ำโค้กไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรออ่ะงั้นพี่กินน้ำเปล่าไป
<laughs>
Wenn mal auf die Schauen, kann ich nicht mehr schauen. Ne? Oder lieber Pizza, oder was? Oder Cola?
ก็ต้อง
Süß doch.
Hä?
Süß doch.
เอาไม่เทแบบแบบละลาย
Ja. Süß.
Mhm.
Ja, dann ist es weniger gesund, oder? Süß.
Pip, Pip, die Cola macht mich, macht mich satt.
Ja. So. Ja, was man jetzt hat.
Ich glaube, wenn ich viel trinke, dann oder
เวลาถ่ายมองกล้องโน้น
spürst du irgendwas schon.
หัวขาด มองกล้อง
Das Messer, ja, Cola ist das Messer am besten, ja, das ist Cola und Cola. Ja, jetzt ein Messer sollte man es nehmen, ja, finde ich auch.
Das klingt klasse.
แต่อันนี้ดูคนไม่ ได้กินเนี่ย
Gut, ich nehme noch Sport.
โอ้
โอ้พิซซ่าสูตรของ
Bisschen genießen, oder?
อิตาลีแท้
ดึงอุ่นครุสปริ
อ้าวผมชอบน้ำมันใหญ่กว่า
ไม่แม่ชอบบาง
ตอนนี้นั่งรอพิซซ่าสักแป๊บหนึ่ง <laughs>
แม่
ถ่ายสิใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง
แม่แม่บอกสูตรอเมริกาหรืออิตาเลียน
หืม
แม่บอกสูตรอเมริกาอิตาเลียน
ไม่อันนี้สูตรอิตาลีแท้ๆเลยลูกหากินยากสูตรอิตาลีอ่ะ เพราะว่าแป้ง
ร้านเขาหรูหรานะคะ
แป้งใหญ่ มันจะทำง่ายบางแล้วกรอบ
เรามากินที่หัวหิน
ยากนะ ลองกินดูได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอะไรเนี่ย
มากินกับขนมปังกระเทียมเด็กๆออเดิร์ฟเร็วๆ
อ๋อนี่ขนมปังกระเทียมเหรอ กินลูก กิน
Okay, Pizza.
Ja, schon, aber willst du das, dann kommt zwei Sachen und nachher wartetดังแหวกนั่นแหละดังหมื่นดังอื่น
Das lange da, komm.
ดังโด่งแล้วป้าโอ๋
Ja,
หืม
Lange.
จมูกสวยไหม โอ้
คีบไปให้ป้าเนี่ย
ฝนตกใช่ไหม
เออจะตกแล้ว
แกง
พี่
ของคุณดูอร่อย
หืม
ของอินดูอร่อย
ฮะ
ของอินดู
พี่บีมลองกิน
พี่เคยมีกี่กระเทียม
อ้าวเหรอไม่กินกระเทียมเหรอ
แซ่บบ่
ลองกินดู
Nochนิดเดียว
อ๋อไม่กินกระเทียมเลยเหรอ
กินได้เป็นบางอย่าง ถ้ามันเหม็นมากมันก็ไม่เหม็น
โอ้
ส้มตำอ่ะถ้าไม่ใส่กระเทียมยิ่งดี
โอ้ เหรออืม
นี่ค่ะเรามาดูตรง ที่เขาทำเนี่ยนะ ทำกับมือเขาเลยนะ เขาจะเป็นเตาที่ไอเนี่ย เตาพิซซ่าทำด้วยถ่านด้วยไฟด้วยฟืนเนี่ยออกมาหอมเป็นของอิตาลีแท้ๆเลยนะคะ น่ากินมาก ดูนี่ ตะกี้นี่ไปดูตรงเตา
ฮะ
ฉันอยากเป็นหัวเออ
เหรอ
ตะกี้นี่ตะกี้นี่ไปดูตรงเตา เขาทำน่ากินน่ากิน ของ
ทำไมรีบถ่าย
ฮะ
ทำไมรีบถ่าย
อ้าว โอ้น่ากินจังเลย ของอิตาลี
เก็บพูดได้ว่าโอ้ยน่ากินจัง
ดีแท้ๆ
หอยตัวใหญ่นะ มากอัพ
ไอ้ซอสพริก เอาไว้เทียมมันนะ เอาไว้เทียมมันพริกใส่กระเทียม
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วพิซซ่ามาแล้วโอ้ยน่ากินจังเลย
พิซซ่าฮาวาย
<laughs> เฮ้ยอย่าหัวลอกกันนะโว้ย
โอ้น่ากินจังเลย
<laughs>
อันนี้เขาตัด
ลอยจังหู้
เขาตัดให้เราแล้ว
ทำเลยกินหน้า
ได้
น่ะเหรอ
เขายังไม่ตัด
จ้า ชิมเลยค่ะนี่แหละพิซซ่าฮาวาย
เขายังไม่
นี่
คนคนเอเชียจะชอบตอนแล้วแต่อิตาลีเขา
ใช่
อ๋อ
ไม่โอเค
เขาไม่โอเคจริง
เขาไม่โอเคใช่ไหม
พอแล้วแต่ต้องมือเรา เหมือนกับว่า
ไม่
แต่ไทยมีอีกไหม
โอ้แต่คนแต่คนน่ะไม่ไม่คนทั่วโลกเขาก็ชอบกันเยอะนะ
คนเอาไหน
แต่ไม่มีของฝากหลานนะ
เอาละเอาละมากินพิซซ่าวะ
พิซซ่าเอซิน
Was
Ungefähr sieben Franken pro sieben, acht Franken pro Pizza.
อืมน่ากินทั้งนั้นเลย
Aber Italiener, Original Italien, das ist
ไป
เดี๋ยวเราจะกินหมดหรอ โอ้
นี่ไงเราก็เหยียบไอ้นี่มาฝั่งนี้อันนึง
อืม
Pizza.
ตัวนี้ไม่ใส่อีกหนึ่งเข้าไป
Pizza da.
นกนิกเซ นี่พี่วินพับพับครึ่งอย่างนี้ลูกพับครึ่งอย่างนี้พับแล้วก็กินเลย
เบียด ยังไม่เบียด
มาอีกหน้าหนึ่ง แม่ แม่
ขอได้เลยคนแบบ
อืม พิซซ่าผักค่ะ
มีที่วงหรือ
โอริกาโน่
Lenze
เปรี้ยว
ใช่
เดี๋ยว
ได้ ฝน
Oh ja. Vielleicht oder ja.
ไม่เห็นมันยืดสักอันนะ
Oh,
อืมนี่ไง
Graduation.
ยักษ์เด็ก
โอ้ตัวนี้เหรอ
อ่าใครชอบกินผักค่ะหน้าผักมาแล้ว
บอกกันดังนะอยู่ไกลกันนะ ไกลเขา
นี่ไง อันว่าคุณไปถ่ายให้กูนะกูว่าหันในเขากล่องจักอันอยู่
เอาแม่ถ่ายเลยเนอะจบเลย
แม่ขอกระดาษหน่อย
แม่ แม่
แม่
แม่
สอนมันสิ
แม่ขอกระดาษหน่อย
สอนมันสิ แม่ก็บอกเลยอ่าอาหารมาครบนะคะถ่ายหน้าตัว
แม่ กระดาษขอหน่อย
แม่
เองเลย
ถ่ายแล้วก็อีกรอบหนึ่งรูป
เพราะว่าถ่ายหน้าตัวเองเลยว่า
แม่ กระดาษขอหน่อย
ทานหมดนะครับ
อาหารมาครบหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ปังจะขออนุญาตกินนะคะ
เป็นดานีน่าอะไรบ้าง มีพิซซ่าฮาวายมีพิซซ่าผักนะคะพิซซ่าซีฟู้ดแล้วก็พิซซ่าเบคอนนะคะแล้วก็มีมันทอดนะคะให้เด็กๆกินเนาะอ่า เอ้า แค่เหลือสเต็กยังไม่ได้สั่ง
อ๋อ
มาแล้วมาแล้วน่ากินมากเลยดูมาแล้ว
แล้ว โอ้ ว้าวว้าว
น่ากินจังเลย
signature signature ของหมักสีดาใช่ไหม signature ของหมักสีดาโอ้โหสเต็กน่ากินจัง
ได้กดยังเหรอแม่ ยังไม่ได้
อืม มาเด้อพี่น้องมากินพิซซ่าน้ำกัน อ้าวแม่ปังขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
หน้าค่ะ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ปังด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆคะวันนี้พิซซ่าผักนะคะเราสั่งว่าให้เขาเอาพริกนะคะกับกระเทียมโรยข้างหน้าตอนอบนะคะ ขอบอกว่าแป้งบางกรอบนะคะใครที่ชอบพิซซ่าสูตรอิตาลีแท้ๆนะคะลองมาชิมได้เลยนะคะที่หัวหินเขาตะเกียบเนาะ
เดี๋ยว
ตรงนี้ก็อยู่ข้างๆซอยอ่าวหัวดอนสิบห้าเลยนะคะเพื่อนจะมีอยู่ร้านหนึ่งเป็นของอิตาลีแท้ๆเลยอันนี้คือพิซซ่าผักนะคะ อืม
อยู่หัว
อืม
เป็นพิซซ่าที่อร่อยมาก
อืมอืม อันนี้
ใครมาเดี๋ยวลืมมาแวะ
แม่บอกว่าเป็นพิซซ่าที่อร่อยมากนะคะขนาดคนแก่นะคะ ไม่ถนัดกินพิซซ่ายังชอบเลย อ่าเพื่อนๆเห็นแป้งไหมคะบางกรอบมากเลย
ที่แล้วมันคนเยอะ
นะคะ
มันเป็นร้านมันเลยที่สอง
อืม อ่ะมากินด้วยกันนะคะ
ที่บ้าน ที่ไหนเราเก็บนะรู้แล้วว่ามันคนเยอะที่ร้านมันที่จอด
ฮะ
ร้านข้างๆที่เราซื้อใช่ไหม
ที่แม่ไปยืนรอวันนั้นไง
อืม ขอกินต่อนะคะ
เออเนี่ยร้านของเขาที่เป็น ร้านพิซซ่า ของอิโอ อยู่หัวหินนะคะใครผ่านไปผ่านมาแวะมาชิมได้นะคะอร่อยมากเลยจ้า แม่ปั่งการันตีนะคะ